ก็พอเราจอดรถเรียบร้อยนะครับ เราก็เดิน เข้าสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ไปได้เลยครับเนี่ย มีประตูอยู่ข้างหน้านี่ครับ ที่จอดรถก็ต้องถือว่าค่อนข้างโล่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับพอมาแล้วก็ เลี้ยวขวาไปทางนู้นครับ จะมีบันไดเลื่อนนะครับ เนี่ยครับ ตรงไปตรงนู้นมีบันไดเลื่อน ด้านซ้ายเป็นห้องน้ำแล้วตรงนี้ก็มีลิฟต์ด้วยนะครับ แต่เราไปขึ้นบันไดเลื่อนกันดีกว่าครับ เราก็ ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับนี่ ก็จะมาถึงสถานี ที่ขายตั๋วอะไรพวกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขอไปแวะกินข้าวก่อนนะครับ ฟู้ดคอร์ทก็จะอยู่ทางฝั่งด้านนู้นนะครับ ส่วนค่าที่จอดรถอะครับ ไม่ได้แพงมากนะครับ ลองมาดูตรงนี้ครับ ประชาสัมพันธ์จะมีแปะอยู่นะครับ ว่าค่าที่จอดรถเท่าไหร่นะครับ